ช่วงนี้ผมนะได้ทำการมีอีเวนต์หนึ่งนะผมนะจัดขึ้นมาใน Roblox นะผมนะเป็นอีเวนต์ที่มีชื่อว่า Meta Metal Link อะไรสักอย่างหนึ่งนะผมนะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านว่าอะไรนะผมนะก็นั่นแหละนะครับ เอาเป็นว่าอีเวนต์นี้ผมนะคือมันได้ทำการจัดอยู่หลายแมปเลยนะผมนะ ซึ่งในแต่ละแมปเนี่ยมันก็จะมี ภารกิจให้เราเข้าไปทำนะผมนะเกี่ยวกับอีเวนต์นี้นะผมนะแล้วก็จะสามารถได้รับของฟรีด้วยอะไรประมาณนั้นนะผมนะซึ่งก็ ถ้าใครที่อยากรู้นะผมนะว่าวิธีเก็บของฟรีทุกแมปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะผมนะก็ลองไปหาใน YouTube แล้วกันนะผมนะเพราะเรียกได้ว่าตอนนี้ไอ คอนเทนต์แบบสอนเอาของฟรีในเกลื่อนเต็ม YouTube แล้วคุณผู้ชมครับนะ แต่ก็ ซึ่งแน่นอนนะผมนะเกม Piggy ก็เป็นหนึ่งในเกมที่เข้าร่วมอีเวนต์นี้นะผมนะซึ่งก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะทำการมาดูกันนะผมนะว่าอีเวนต์นี้จะเป็นยังไงนะผมนะซึ่งผมได้ยินมานะผมนะว่ามันเป็นแมปใหม่นะครับคือมันเป็นแมป แบบแมปใหม่เลยนะผมนะนั่นแหละนะผมนะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราสามารถทำได้เราจะได้ skin Piggy ใหม่ด้วยนะผมนะแล้วก็จะได้แบบของฟรีในอวตารด้วยอะไรประมาณนั้นซึ่งก็แก้ไปลองดูซิว่าเป็นยังไง ประเด็นคือมันจะพาผมไป เล่นกับคนอื่นใช่ไหมเนี่ย ว้าวสุดยอดมาก setting กราฟิก stream เปิดไว้ดีกว่า <laughs> streamer friendly audio ขอกราฟิกแบบ low แล้วกันนะ เดี๋ยว อันนี้คือมันแบบผมทำการเปิด streamer friendly audio นะครับ ประเด็นคือแล้วมันขึ้นเพลง Raining Taco ไหมผม คือเพลง Raining Taco คือมันไม่ได้ติดลิขสิทธิ์แล้วแต่ไม่เป็นไรเอาว่าเราเปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาแปลว่าหวังว่าจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ ว้าวสุดยอดไปเลย เอาล่ะไปที่ equipment กันดีกว่าเพราะพวกเราจะเขาต้องรีบแล้ว คือพวกเขาจะขึ้นเวทีแล้ว แต่ว่าคือมันมีสัตว์ประหลาดด้วยแล้วฉันก็ไม่อยากจะเข้าไปใกล้ๆโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเอง โอเค ถ้างั้นถ้านายคิดว่านายสามารถ จัดการมาได้ก็เชิญเลย โอเค ผมอยากจะให้มันแบบมันทำเป็นเหมือน RB Battle น่ะก็คือแบบ แล้วไอ้ข้างบนคืออะไรวะก็คือแบบ ใครทำของใครของมันอะแต่มันน่าจะไม่วะ โอ้ เนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนน่าจะมีคนทำไปแล้วมั้งเนี่ย ให้ตายสิ เอาเป็นว่า เราไม่รู้นะว่าต้องทำอะไรบ้างเอาเป็นว่าเรา นั่นแหละนะผมนะว้าวว้าวว้าวนี่คือสัตว์ประหลาดแล้วเนี่ย เดี๋ยว อันนี้คือมันสัตว์ประหลาดเลยเหรอ เอ้ยสวัสดีพี่ โอเค unlock ได้ไหมไม่ได้ อะไรวะกู <laughs> ระบบอะไรเนี่ยเรียบร้อยตายหาไปหนึ่งคน คืออะไรวะ ตรงนี้มีอะไรเนี่ยมีกีตาร์เก็บได้ไหมไม่ได้ เพื่อนเรางงจังเลยอ่ะนายกำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะ ตรงนี้มีกีตาร์สีเขียวแล้วก็มีคนทำอะไรไม่รู้เสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอน ว้าวมันจะง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่จะเชื่อเลย รีบหนีดีกว่า เอาเชื่อนี่กูฆ่าตัวตายเปล่าโอ้สามารถใช้ zipline ได้ เยี่ยมเลย แล้วไงว่ากูทำอะไรอยู่แล้วตอนนี้ คือเราต้องหาของเหรอ ฮัลโหล นี่ zipline ผมอยากจะรู้ว่า monster มาไล่ฆ่าผมหรือเปล่า เพื่อนอย่าเข้าไปใกล้มากนะ ก็แหละครับตามสภาพเหมือนกับว่าคือมันจะมีการแบบ คือบอทมันเหมือนกับว่า มันจะมีแบบหลายช่วงเวลาเหรอ เนี่ยเขาทำอะไรกันเสร็จหมดแล้วเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย กด Q walk A S A What the hell dude เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอ้ยกูให้กูเล่นไม่กูอยากเล่นไม่ ฮ่าเป็นไงล่ะแกก็เล่นไม่ได้มาให้กูเล่นเลย ผมขึ้นไปได้ไหมอ่ะ D A A S อ้าว วะ ต้องกดให้ถูกจังหวะละมั้ง เฮ้ยเพื่อนเราอยากเล่นนะให้ผมให้กูเล่นกูอยากจะเล่น ยังไงเป็นไงล่ะโอเคมาให้กูเล่นเลยให้กูเล่นเลยอย่างเงี้ยให้กูเล่นเลยนี่เดี๋ยวดูกูเก่งมาก W D W W A ไงโอ้โหยังง่ายเลยคุณผู้ชม เชีย W S เฮ้ยกูกดถูกไม่ใช่ว่ากูกดตามจังหวะแล้วนะกูกดตามจังหวะแล้ว เฮ้ยไม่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  แล้วคือเราเดินไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วคือเราเดินแล้วคือเราได้อะไรกูไม่รู้เหมือนกันนะ คือมันเป็นการล่าคือมันเป็นการล่อไอตัวปีศาจนี่มาด้วยป่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะ มากูจะขึ้นกูจะสแปมคลิกเลยนะกูจะสแปมคลิกเลยเอ้ยทำไมกูสแปมคลิกแล้วกูไม่ได้เว้ย ให้กูเล่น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 กูเก่งมากให้กูเล่นให้กูเล่นให้กูเล่น S W D D ต้องกดถูกจังหวะมากๆเลยเว้ย A S S เดี๋ยวเธอไม่คำไปเดี๋ยว A S S จะมาเถอะจะมาเถอะจะมาเถอะ W ไอ้กูกดพลาดเหรอวะ D W โอ้ my god โคตรเก่งเลยว่ะคุณผู้ชมเป็นไงกูบอกแล้วกู MVP A A D เป็นไงถึงแล้วโค ยังเก่งเลยเป็นไง อันนี้คือเสร็จแล้วเหรออันนี้คือเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว5ภารกิจ แล้วยังไงต่อครับ แล้วคือออกไปจากที่นี่ออกไปตรงนู้นทางออกโอเคได้เลย โหง่ายเลยแบบ so easy so easy bro กูไม่ได้ทำอะไรเลยกูเอ้ยแต่อย่างน้อยผมก็ทำช่วยเพื่อนทำอย่างหนึ่งเลยเว้ย นั่นแหละ ว่าแต่น่าเสียดายว่ะคือเอาจริงคือผมอยากจะทำคนเดียวอ่ะ อุ้ยเสร็จแล้วอุ้ยง่ายจัง ว้าวอันนี้คือเราฆ่าปีศาจเหรอ ว้าวเราฆ่าปีศาจไปที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม สุดยอดมากนะ epic สุดๆไปเลยเราชนะแล้ว ว้าว สุดยอดมากครับ เฮ้ยนายเป็นคนที่จัดการปีศาจตัวนั้นใช่ไหม โหนายทำได้ดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวเราทำการไปเริ่มการแสดงกันดีกว่า เฮ้ยเขาไม่เอาเพลงติดลิขสิทธิ์นะขอร้อง โอเคเดี๋ยวผมขอเล่นอีกรอบหนึ่ง ผมอยากจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างเว้ยรอบที่แล้วเนี่ยผมแบบผมยังงงๆอยู่ไง มีอยู่4คนนะครับโอเค เอาเป็นว่าภารกิจของเราก็คือต้องทำ task อะไรให้มันครบทั้งหมด5 task ใช่ไหม อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมรู้ว่ามันมี task หนึ่งที่เราเดินทรงตัวให้ได้ แล้วก็ยังเหลืออีก4 task ที่ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่ก็โอเคเดี๋ยวลองดูหน่อยแล้วกัน แล้วทำไมถึงมีแค่ผมคนเดียววะเนี่ย เอาเป็นว่ามันมีไอ้พวกเหลืองๆพวกนี้เหลืองๆพวกนี้นี่มันคืออะไรวะ unlock อันนี้ก็ยัง unlock ไม่ได้นะครับ เล่น dart ได้เลย hit what the hell เฮ้ยกูเก่งมากเลยนะเว้ยกูต้องกดฮิตให้ได้สิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยกูเก่งกูเก่งกูเก่งเอาใหม่ให้กูแก้ตัวให้กูแก้ตัว เฮ้ยเป็นไงได้แล้วหนึ่งดอกได้แล้วไม่ได้ สวัสดีครับพี่ พี่ยืนบังแบบนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะพี่นะ ชิบหายแล้วกูตายแน่เลย โอ้ <laughs> โดนเพื่อนโดนรับกรรมไปตามว่าเอ้ยไม่ไม่พี่ผมขอโทษพี่ต่อไปนี้ผมจะไม่เล่นผ้าแล้วพี่ขอโทษ ผมไม่รู้เรื่อง แล้วคือเขาจะตามผมมาตลอดอย่างนี้เลยเหรอเอาถ้าเขาตามมาอย่างนี้แล้วผมจะเล่น ไอเกมอันนั้นต่อได้ยังไงวะ เฮ้ยเพื่อนระวังเว้ยมันมีสัตว์ประหลาดอยู่ โอ้ยเขาได้กล่องอะไรไม่รู้ด้วย มาเดี๋ยวให้กูเล่นอีกรอบนึง เป็นไงได้แล้วหนึ่ง target เนี่ยเพื่อนเนี่ยมันมาบังอ่ะเพื่อนทำไงเนี่ยเอ้ยกูได้แล้วกูเก่ง ได้ครบ3 target แล้ว เอาไม่ได้เหรออ๋อต้องทำให้มันครบ ต้องแบบให้ครบแบบ3อันเหรอเอากูได้แล้วนี่หว่าโอเคอะไรให้กูออกไปให้กูออกไปให้กูออกไป ให้กูออกไปโอ้ เพื่อนนะกล่องไปทำอะไรอ่ะ แล้วไม่สิต้องถามว่านายเอากล่องมาจากไหน เขากล่องมาจากแถวๆสักจุดหนึ่งนะครับ unlock radio ตรงนี้ก็ไม่ได้ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เอาเป็นว่าคือนั่นแหละคือเราต้องหาวิธีปลดล็อกอันนี้ก่อนเว้ยแล้วทำไมมัน target กูวะเนี่ยเอ้ยไป target คนอื่นดิเอ้ย แล้ว ทำยังไงต่อ แม่งไล่กูคนเดียวเลยเอ้ยมัน unlock อันนี้แล้วปะ unlock แล้ว มันเอากล่องมาจากไหนวะเอาไปว่ามันเอากล่องมา unlock อันนี้เหรอผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค อันนี้คือเป็นน่าจะเป็นอีกหนึ่งมินิเกมนะมั้งให้เรา แล้วไอ้เรดิโอนี่มันมีไว้ทำอะไรวะเนี่ย แบตเตอรี่ อ๋อเอาหาถ่านมาใส่แบตมาใส่ วิทยุ เฮ้ยนี่ไงเจอกล่องอะไรไม่รู้เก็บกล่องมา เพื่อเราเจอกล่องได้ละเราเอากล่องมารวมกันได้ไหม อ๋อกล่องมาวางไว้ตรงอ๋อมันมีที่บอกอยู่เหรอ โอเคถ้างั้นนายวางไว้ตรงนั้นนะเพื่อน วางได้ปะ อ๋อไม่หรือว่าอ๋อไม่คือหรือว่ามันต้องวางเอาไว้ที่เดียวกันเปล่าวะ drop ตรงนี้ ได้กีตาร์ว้ายดีดี โอเคดีดี แล้วไงต่อแค่นี้เหรอทำไมง่ายจังวะ โอ้ so easy bro ผมเล่นอันนี้ได้ปะเอ้ยผมเล่นได้ผมเล่นนี้เลยดิ เน่มาเดี๋ยวเป็น MVP เลยดีเอ้ยกดถูกไม่ใช่เหรอว่า A W เป็นไงล่ะ D S S โหโคตรเก่งเลยว่ะคุณผู้ชม A D W เสร็จยัง ยังมีอีกเหรอ A S D ว้าว epic มากเลย สรุปก็คือมันมีกล่องนะครับที่อยู่ตามแมปอยู่แล้วคือเราจะทำการเอากล่องมาใส่ โอ้ย มาให้มาเดี๋ยวกูเล่นกีตาร์เอ้ยกูเล่นกีตาร์เองมึงเก่งไม่พอหรอกนะกูเก่งสุดในโลกแล้ว สรุปคือมันจะมีภารกิจแรกก็คือไปเล่นไอ ปาเป้าตรงนั้นแล้วก็หากล่องทั้งหมด2กล่องมาโหทำไมแค่นี้ก็ทำไม่ได้เหรอไม่กูเล่นกูเล่นให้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 กู ให้กูเล่นกูเล่นเล่นด้วย อ้าวเชี่ย D A โอ้โคตรเร็วโคตรเร็วโคตรเร็ว W D S D A D วาด เชี่ยโคตรเร็วเลยอันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาให้กูแก้ตัวให้กูแก้ตัวให้กูแก้ตัวเอาใหม่ What do we do with battery เอาไปใส่วิทยุเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแต่ task ทั้งหมดมันก็เสร็จหมดแล้วนะ มาให้กูเล่นให้กูเล่นมึงกากเกินไปเดี๋ยวกูเก่งกว่าเดี๋ยวกูโชว์เอง A W W D W A A W A D เบอร์ ก็คือทางซ้ายก็คือมีเกมไอปลาเป้าใช่ไหมแล้วก็มีเดินทรงตัวแล้วก็มีไอที่คือที่เราจะต้องการเอากีตาร์มาอันนี้เขาจะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วมั้ง น่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วแหละผมว่า ผมทำอันนี้ไปอันนึงใช่ไหม ผมคิดว่าไอ้ถ่านที่เอาถ่านใส่วิทยุเขาน่าจะเป็นภารกิจแบบ stun monster หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะ เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงเอาเชื่อกูพาไปอันหนึ่งกันเอ เฮ้ยกูทำได้โอ้โหเป็นไงกูโคตรเก่งเป็นไงโอเคจบแล้วป่ะจบแล้วจบแล้วที่เหลือคือเราไปจัดการสัตว์ประหลาดหรืออะไร อ๋อให้เราทำการไปเอาอาวุธเหรอ เมื่อกี้มาเห็นเพื่อนหยิบอาวุธมา ไม่มันคืออะไรวะมันคือเบ็ดตกปลา เอาเบ็ดตกปลาไปเกี่ยวมัน ไม่ใช่เราต้องเอาเบ็ดตกปลาไปทำอะไรก่อน ไปทำอะไรวะ มาเปิด อ๋อตกดาบขึ้นมาโอเคเอานี้เอาดาบไปเฉือนมัน เอาทีนี้เอาดาบไปเฉือนมันเลย สรุปคือผมคิดว่าวิทยุน่าจะเป็นตัวล่อสัตว์ประหลาดแล้วมั้งนะครับน่าจะเป็นแบบภารกิจเอาไว้แบบล่อสัตว์ประหลาด โอเค มาเดี๋ยวผมลองเล่นไอ้นี่อีกรอบนึงดูสิ อ๋อนี่ไงกล่องอ๋อมันมีกล่องตรงนี้อยู่เหรอเอ๊ะฉันได้กล่องมาแล้วล่ะ เชื่อเราปีศาจมาตั้งแต่เริ่มเลย ใจเย็นนะเพื่อนเอาเป็นว่าเราจุก เอาเป็นว่าเพื่อนนายล่อไปนะเพื่อน เดี๋ยวคือเราน่าจะเอากล่องไม่ได้แล้วมั้งอ๋อใช่คือเราต้องปลดล็อกไอ้นี่ก่อน ทางเข้าก่อนแล้วเราปลดล็อกยังไงวะกูไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยกูเก็บมาก่อนกูหวง มาเดี๋ยวเราเล่นไอ้เกมดาร์สนี่ก่อนก็ได้นะ เอ้ยปลาหนึ่ง ไปแล้วได้แล้วหนึ่งเชี่ยอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยปลาเข้าสองไอ้ปลาดิ ปลาใส่อันนี้ปลาใส่อันนู้น ไม่เป็นไรดูเล่นอีกรอบหนึ่งกูเก่ง เอาเชี่ยปีศาจมาเปลี่ยน target กูไอ้นี้ดีกว่า แล้วเราจะปลดล็อกอันนี้ยังไงครับ อ้าวปลดล็อกได้แล้วนี่วัด อ๋อคือแค่ถือกล่องหรืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเรา drop ไปตรงนี้ โอเคแล้วก็อันนี้เป็นมินิเกมที่ผมยังไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวผมขอเล่นมินิเกมนิดหน่อยหน่อยแล้วกัน ต้องจำออเดอร์ อันนี้แตง D W D โอเค D S D S W A D S W ว้าว โอเค ก็คือหากล่อง มันจะมีกล่องทั้งหมด3อันมาวางไว้แล้วเราจะได้เครื่องดนตรีจากนั้นเล่นมินิเกมจะมีอันนึงที่เราจำลำดับอันนึงให้เรากดตามจังหวะแล้วก็อันนึงที่กดตามจังหวะเหมือนกันแต่จะเร็วมากแล้วก็มีเดินทรงตัวแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเล่นไอ้ปาเป้าโอเคทั้งหมด5มินิเกมนะครับ พอเข้าใจได้อยู่สรุปก็คือประตูตัวนี้คือเปิดคือต้องมีกล่องเพื่อเปิดเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันมาเดี๋ยวผมเล่นอันนี้อีกรอบหนึ่งอะเอ้ยปลาเข้า1เป็นไงปลาเข้า3ปลาเข้า2ปลาเข้า3ปลาเข้า3เอ้ยปลาเข้า ได้ไหมไม่ได้เหรอ ทำไมไม่ได้วะปลานี้อีก1ปลานี้อีก1คือมึงต้องได้ ติดต่อกัน3อันเหรอหรืออะไร คือมันต้องปาให้ได้ติดต่อกัน3อันเหรอวะ เฮ้ยให้กูเล่นให้กูเล่นให้กูเล่นกูเก่งกูเก่งกูเก่ง1 2โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะจังหวะขึ้นเดี๋ยวเราจังหวะขึ้น3 3วาดเอาใหม่ What the hell dude What เฮ้ยทำไมกูกากวะเอ้ยอะไรวะเนี่ย มันไปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวกันเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอ ลองดูไอ้วิทยุหน่อยสิผมอยากจะรู้ว่าวิทยุนี่มันมีเอาไว้จะทำอะไรเว้ย มันต้องหาถ่านถ้าผมเดาคือเราน่าจะต้องเป็นการน่าจะเป็นการ นี่ไงเคยเป็นการล่อสัตว์ประหลาดมาจริงด้วยเห็นปะ ใช่แสดงว่าโอเคแสดงว่าวิทยุเอาไว้ล่อสัตว์ประหลาดนะครับโอเคพอเข้าใจได้อยู่ เพราะว่าถ้าใครมีถ่านก็มาใส่วิทยุนี้มันจะเป็นการล่อมันเอาไว้ แล้วขอแก้ตัวใหม่คนมันทำไมกูกากวะปลาหนึ่ง เป็นไง ทำไมปลาไม่โดนวะโอ้ my ทำไมกูกากจังวะเนี่ย อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง มาเพื่อนให้กูเล่น ปลาหนึ่งปลาสองปลาสามเฮ้ยทำไมกูพลาดสามวะ ว่า ได้แล้วแล้วก็ปลานี่แล้วก็อันสุดท้าย ได้แล้วเป็นไงโอ้โหยังเก่งเลย เป็นไงเก่งมากที่เหลือคือต้องหากล่องเนี่ยกล่องอันสุดท้ายแล้วก็เอากีตาร์ไปใส่กีตาร์แล้วก็เล่นตามจังหวะแค่นั้นจบ ก็เป็นแบบอีเวนท์ที่ก็ถือว่าแปลกใหม่ดีนะเพราะว่ามันไม่เคยมี map อันไหนนที่มันทำแบบนี้นะเดี๋ยวผมเอาไปว่าคือรอบนี้ผมอยากจะเป็นคนที่ฆ่าปีศาจดูอะ ผมขอเฝ้าตรงนี้ได้ไหม <laughs> รอให้เพื่อนไปเล่นมินิเกม เอ้ยอันคือเนี่ยอันนี้เคยเป็นมินิเกมที่มันแบบเร็วมากเลยนี่หว่า เพื่อนกูขอจะเฝ้ากูขอเฝ้าเบ็ดตกปลาเพื่อนกูขอเฝ้าเบ็ดตกปลากูอยากจะได้เบ็ดตกปลารอบนี้ ก็คือถ้าทำครบ5อันแล้วเบ็ดตกปลาจะโผล่มาใช่ไหมเดี๋ยวรอให้เพื่อนมาทำก่อนนี่กูสแปมเลยกูสแปมกูสแปมกู อยากจะเป็นคนทำกูอยากจะเป็นคนทำรอบนี้ เพื่อนสู้ๆเพื่อนฉันเชื่อว่านายต้องทำได้แน่นอน หรือว่าก็ต้องไปช่วยเขาจริงๆวะเนี่ยโอ้มีอยู่4คนเนี่ยทำแค่ก็ทำไม่ได้แล้วว่ากากจังเลย เก็บไปตกปลาเขาทำได้แล้วเก็บไปตกปลามา เดี๋ยวรอบนี้เรามึงเจอกู รอบนี้เรามึงเจอกู <laughs> ทำการเอาเบ็ดตกปลามาตก ดาบนะครับ ตรงนี้ กูขอดาบคือไม่ต้องกดไปตรงนี้เฮ้ยไม่กูจะเก็บกูจะเก็บไม่กูจะเก็บกูเก็บ วัด อ้าว เก็บไปแล้วเหรอไม่ทำไมเพื่อนเก็บไป โถ่ไอ้คุณผู้ชมไอ้คนพวกคือคนนี้นี่แม่งชอบแย่งซีนกันว่ะแค่ตายสิเคยให้กูเป็นพระเอกบ้างก็ได้นะไม่ครับตอนเริ่มต้นเรายังไม่สามารถปลดล็อกไอประตูตรงนี้ได้อะ คือมันต้องทำอะไรสักอย่างก่อนเว้ย ไม่แน่ใจว่าทำอะไรนะครับเดี๋ยวผม drop กล่องไว้ก่อนก็ได้อะใครอยากจะเก็บกล่องนะเก็บกล่องไว้เลยเพื่อน เราต้องทำอะไรวะปลดล็อกวิทยุ เราต้องทำยังไงถึงจะสามารถปลดล็อกไอประตูตรงนี้ได้ แสดงว่าเคยต้องหาของเพิ่มเติมใช่ไหมได้ผมเดาอ๋อแบตเตอรี่เหรอ มันจะใส่แบตเตอรี่ไว้ล่อปีศาจ ล่อสิ่งชั่วร้าย ขจัดสิ่งชั่วร้าย ใช่ไหมมันจะล่อไปปะเพื่อนระวังนะเพื่อน เฮ้ยได้ไงเนี่ยคือมันเป็นการแบบไปกดปุ่มอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะเนี่ยกูเสียงอะไรไม่รู้กูได้ยินเสียงนะเมื่อกี้เขาทำจากไหนอ่ะ โอเคเอาไปว่านายทำนั้นไปเอาไปว่ากูล่อปีศาจให้ละ เขาทำอะไรวะเมื่อกี้อยากจะรู้ ไม่คุณผู้ชมผมไม่ยอมนะตราบใดที่ผมไม่คือไม่รู้วิธีที่ผมจะทำ ไอ คือวิธีการเปิดประตูได้ผมก็จะไม่คือผมก็จะไม่เลิกเล่นนะครับใช่ผมนะสุดยอดมากนะครับ มารอบนี้กูต้องเป็นคนทำให้ได้ เนี่ยมันจะมีแบบคนที่แบบจะพยายามแย่งซีนกูเว้ยเนี่ยเดี๋ยวดูมันจะเดินตามผมมันจะแย่งซีนผมเนี่ยเอ้ยไม่กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูต้องเก็บดาบกูต้องเก็บดาบไม่ทันกูต้องเก็บดาบไม่ทันกูกดทั้งสองปุ่มเลยกูไม่รู้กดปุ่มอะไรแต่กูกดทั้งสองปุ่มอ่ะเอ้ยกูได้รอบนี้มากูเป็นฮีโร่เว้ยรอบนี้เป็นไงโอ้โหนี่พระเอกตัวจริง มีแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะสิ่งสุดท้ายที่ผมจะทำคือผมอยากจะรู้ว่าเราเปิดประตูตรงนั้นยังไง โอ้ยพี่ใจเย็นดิพี่มาไล่ผมแบบนี้ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ หรือว่าให้เราทำการเอาถ่านไปใส่ปะ เอาถ่านไปใส่แล้วมันจะเปิดได้ปะ อย่างนั้นเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวลองดูเอ้กล่องพวกนี้เราเปิดได้ปะไม่ได้ เอาถ่านมาใส่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้แล้วเราเปิดยังไงวะตรงนี้ มันเปิดยังไง ไม่ใช่ guitar case มันเปิดยังไงใส่อันนี้ ก็ไม่ใช่มีแบตเตอรี่ตรงนี้เพิ่มเติม แล้วมันเปิดยังไงวะ เนี่ยมันเปิดยังไงให้กูเข้าไปเดี๋ยวนี้เลย ว้าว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 ใจเย็นใจเย็นพี่เป็นไรเนี่ยพี่ใจเย็นพี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไรใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ เฮ้ยเราเปิดประตูยังไงอ่ะ เราเปิดประตูยังไงอ่ะ ก็ทำไมคือเมื่อกี้พี่แกเขาอาละวาดวะ เอาเข้าได้แล้วแล้วเปิดประตูยังไงวะเนี่ย โอเคคือเมื่อกี้คือได้ลองไปดูมานะคือเขาบอกว่าคือเราต้องการไปหาคีย์การ์ดเว้ยคือมันจะมีคีย์การ์ดตกอยู่นะผมนะที่พื้นนะครับแบบแต่ว่ามันจะเปลี่ยนคือสถานที่ของคีย์การ์ดมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือต้องหาให้เจอ แล้วก็แบบสามารถเอาไปเปิดประตูได้ซึ่งกูหาไม่เจอนะแล้วกูก็ช่างแม่งเถอะเอาเป็นว่า เราจะได้เป็นเสื้อผ้านะครับนะเป็นเสื้อผ้า 3D หรือเปล่า นี่เราจะได้เป็นเสื้อผ้านี้เว้ยจากการที่เราสามารถ ทำภารกิจในแมพ Piggy ได้โอ้โหสุดยอดมากเลยแต่กูไม่ใส่หรอกนะ